ถ้าหมาแต่ไม่ชอบหมา
โอเคเลิศ เลิศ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 
คือชอบท่าหมาแต่ไม่ชอบหมาเนาะ
โอเคก็ไม่ได้ว่าอะไร
ถ้าหมาคืออะไร
อุ้ย
<laughs> คือทุเรศมากเลยคุณนิวคือคุณนิวพูดอะไรอ่ะ
แต่ละ อะไรอ่ะ Autty แหละพูดแหละ
กล้าพูดมาคือพูดอะไร คือเขาได้ยินกันหมดว่าตัวเองพูดอะไร
Autty แหละ เอาเหรอ เป็น
นี่คือคาทัดกลางคือแบบ
มันหน้าสุดอะคาถา
ถ้าเจอเวนคือโดนเละ คือช่วยด้วยจ้าคือกลางโดนไม่หยุดละ คือกลางร้องไห้ละ เฮ้ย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 ใครเลยอ๋อไม่ใช่ละกากัด เขามาบอดเหรอ
เดี๋ยวก็อย่าเดิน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 เดี๋ยวมีอีกรอบน่ะกูมาแล้วเรียบร้อยโดนตีฟรีอีกแล้ว
อะไร เจ็บป่ะ
แล้วพี่จะช่วยได้อะไรได้ล่ะทีนี้
ไม่เป็นไรผมรอ
นี่
นี่เห็นไหมล่ะคือพี่แซมมอนมาครับมีนนะสันนา
คอมเมนต์
อุ้ยอีเหี้ยเอ้ย เดี๋ยวตัดไปละ
เฮ้ยเฮ้ยโดนแล้ว พี่เอาเลย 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 คืออะไรอ่ะคือ skill ไม่โดนนะ
โดนก็ไม่ตายมันฆ่าเราก็เลือดเด้งเนาะ
วิธีวัน ทักษิณวะทีวันทักษิณวะชื่อ
อีกแล้วมุมเดิมเลย
มาสิมาสิมาสิ มันไม่มีแฟลชแล้วเนี่ย
เอาไป
จบ
เออเอาว่ะเอาคืนแล้วว่ะ
เห็นไหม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 อีนี่มัน
คืนแล้วว่ะ
ถ้าเห็นภาพเดิมอีกนี่จะตีแล้วนะ มุมนั้นนะ
<laughs> แล้วมุมเดิมด้วย อ่ะ ขอรถถังก่อนนะอ้าวเยี่ยรถถังก็ไม่ได้ช่วยด้วยฮะ ลบปั๊บลบปั๊บแล้วสโลให้แล้ว เออพี่แต่มานาเม็ด โอ้ย นี่มันครึ่งหลอดเลยพี่เอาเลย กลับละ
มาแล้วครับผมโอ๊ยอะไรอ่ะ
โอ้ย ไปด้วย
คือ
เออนี่ไงน้ำมาพอดีจะได้ครบตี้กูจะได้โยน
ลองทุกเลนเลย
เอา
กลับมานะ
คือผมก็ขี้เกียจแบกนะ
ก็หน้าที่ไงมันคือหน้าที่นะ
กลับมาแบกเถอะ
ขอร้องล่ะ Autty ดื้อมากกูบอกเลย
คือมันเล่นอะไรมัน
เข้ามันเข้ามันเข้ามัน
เล่นดีๆชนะไม่ได้กูเล่นแปลกๆจบ
นี่ผมก็อยากเล่นตัวถอดสมองบ้างนะ
เห็นไหมล่ะ ก็ซับภาพนะ
เออเอาว่ะ
อืม อันนั้นคือโอ้เกินไป
คือถอยโดนอ้า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอันนี้10 บาทนะ 10
อาติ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 ติแล้วอาติติรออาติมา
คืออันติกี่โมง
ดูเรื่องมันดิเหลือแค่นี้อ่ะเหลือแค่นิดเดียวเอง
โสดและประทัดกลางเจอเวน
เออพี่ต้องทำไงดาม
เหลือ 30อ่ะ
ตอนแรกมันจะเล่นมิเลโอกลางด้วย
<laughs>
พี่ก็เลยจะโยนป่าแล้วตะกี้
สู้ได้เดี๋ยว late game เจอกันไง
อุ้ยน่าเอาอ่ะ
ก็เจอเวนไงพี่เลดเกม
เออแล้วแบบเจอเวนเหี้ยโคตรเหี้ยเลย
โดนแน่โดนแน่
ปิยะ
โดนแน่
ปิยะ
มีหวาดป่ะไม่รู้นะ
ของมันใกล้ตายคือบอกเลยใครใกล้ตายบอกเลย
ข้างบนไงข้างบนแก้ตาย
เฮ้ยมังกรมังกร
อ๋อ
ก็เช็คให้ไง เอาเลยพี่
เอาเลยพี่เอาเลย ดูดซวบซวบซวบกลางพื้นกลางพื้นเออ เออโดนไม่โดน
ไปละ
ล้างหายล้างหาย
บ้องไข่อ้ามานาหมดอ่ะ <laughs>
เยี่ยมเลย
คืออยากอติช่วยแต่มานามิด
ข้างบนพี่อาร์ตี้อันตี
<laughs> กลับบ้านอยู่ กลับบ้านอยู่
มันโลกไปแล้วด้วยน่ะไม่ตายหรอก
บ้องไข่เฮเอ็นเกน
ไม่ตายหรอก
ไม่ตายไม่ตาย
เมียโอ ไหนอะ
ไม่ตาย
ไหนอะ
ตายเริ่มตั้ง200ว่ะ
อะไรวะ
ช้าเลือดมันเด้งแล้ว
ไหนอะ คือมันมานามิด คือกูขยันซื้อเหลือเกินนะคนโทรวอร์ดเนี่ยกูเป็นซับป่ะเนี่ย
อ๋อ
Autty
เป๊ก เขาเล่นแรงอ่ะ พี่เดี๋ยวเวมันมาตลบหลังนะ
ปล่อยมันเวล 5
เวกำลังขึ้นไปนะเวขึ้นไปแล้ว
พี่ช่วยด้วย นี่เจ็บมาก2เม็ด3เม็ด
เออ
4เม็ด
เออ
5 เม็ด
เอ
เอาหลุด
อะไรอะ
อ
คือ
เวนหลุด
แวนการ์ดเล่นเหรอ
Autty
รังแกคนหลุด
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห 2ตัว
โอ้โหนี่ไง
ออกมา
ตีน
เซอร์ไพรส์
เบีย วาย
เรียบร้อยแตกแตกแน่
ไม่มีหวาดโอ้ ไม่ทันแล้วจ้ะ ไม่สน
กินหญ้าหรือเปล่า
เออแล้วไงแล้วยังไงคือนี่จบ
เฮ้ย
ปล่อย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  เอาได้นะเนี่ย เดี๋ยวผมแท็กป้อม
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรออีเทงป้อมอีกแล้วเหรอ
ได้ไหมนะพี่นิว
โอ้
เศร้าใจจังเลย
<laughs>
อุตส่าห์แฟดไปเอาแล้ว
อ่าจุดจบคนหิว
คนมันหิว
อ้าว Autty มุมเดิมอีกแล้ว Autty มุมเดิมอีกแล้ว
คนมันหิว
มุมเดิมอีกแล้ว
อย่า เฮ้ยเอา
อุ้ย ได้วะ
เนี่ยเห็นไหมมันคิดมาแล้วพี่มันคิดมาแล้ว
เฮ้ยหลังเข้าไซมอนครับหลังเข้า
เฮ้ยคุณร้อนร้อนร้อน
พี่ไซมอนพี่ไซมอน ไม่นะ
หลังเข้าครับ
พี่สมอนสโลมีสโลมีสลาแกตมีสลาบูทไหม
ไม่เออ
โอ้แล้วเพื่อนมาแล้วพี่ยิง
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่
เออเออ
เพื่อนมาเพื่อนมาเอาเฟดเลย
โอ้โห
โอ้โห
เออ
โอ้โห
พี่แบงค์แพนกล้องไปดูหน่อยพี่ผมอยากรู้
มาแล้วมาช่วยแล้ว ช่วยมารับกูด้วยค่ะ ไปละ
เราไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว พี่มันใช้หมดแล้วไอเนี่ย
อุ้ย
มันใช้หมดแล้ว แฟดก็ไม่มีสโลให้ค่ะ
เฮ้ยสวยกันคอนเดมได้เมื่อกี้
อ้าว ขอได้ไหมล่ะ
ดีนะเวนไม่ค่อยเก่ง
ขอโทษไม่ได้ตั้งใจรัดนะ
อืมไม่ได้จะเอาอยู่แล้ว
เอา
ไม่เหมือนพี่ Autty หรอกกระโดดไปก็ปาดปาดข้าม
มังกรหน่อยเถอะช่วยมังกรหน่อยครับ
คือไม่แบ่ง
ได้ครับตอนนั้นนะ
ไปโยไปโยไปโย เห็นไหมล่ะก็เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะมันเล่นได้นะคือเอาไปตาม
ล่างอีกรอบหนึ่ง
ไปทำตามก็ได้นะเล่นคาทัดกลาง
อืมอย่าเลย
เข้านะ
แต่มันกลางกำแพงก็ได้10 บาท ไม่ต้องทำ damage
ป่าน่าจะไปกลาง
ว้าย เป็นยังไง มันเป็นยังไง กลางมันเป็นยังไง นี่ต่อให้เล่นคาทัดเลยนะเนี่ย
เฮ้ยแซลมอน
มั่นอีกแล้วอะ ซูม
เฮ้ยได้นะน่ะ สูง
อุ้ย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 
เดียว เดียว
อันติไม่มี
ไปแล้ว
เว้นหายนะ
โอ้ยไว้ครับอีกแล้ว ที่รีบเคลียร์เว็บ
มันยังไม่เอาเลย พี่มันเอาอีกแล้ว <laughs> อีนี่มันเอาอีกแล้ว เจ็บนะเวนมีอันติแล้วนะเวนนะ
ผมกับก่อนนะคอนแซลมอนเดี๋ยวมา ขออนุญาตออกจาก character ก่อน
เฮ้ย
เอา
อ้าวยังไงยังไงยังไงอ้าวอ้าวอาร์ตี้อาร์ตี้มัน
เวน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  ไอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยอ้าผมตายแล้วผมตายแล้ว อุ้ยผมตายแล้วผมตายแล้ว อุ้ยอุ้ยว้าวว้าวฮ่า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 
เฮ้ย
ไปแล้ว
รอดเฉยว่ะ
ไซมอนแม่ง
อุ้ยว้าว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 
มาได้แบบ โคตรพระเอก
เฮ้ยเฮ้ยล่างล่าง <laughs> ล่างแตก
พระเอกคือมาตอนจบ
เออมาแบบโคตรหล่อเลย
เห็นไหมล่ะคือแม้แต่ตัวขาตายแต่คือเดินตัวแข็ง เดินตัวแข็งแต่ก็ยังรอด
เขาเอาว่ะ
ก็เดินตัวแข็งแต่ก็ยังรอด เอาแล้วเอาแล้วเลงกะพี่เซมอนพี่เซมอน ระวังระวังยิงกันเองมันเจ็บหนา ยิงสู้ได้ไหมมีอันติยิงสู้ได้ไหมถ้าคิดว่าไม่รอด เออยิงสู้ได้ไหมแปลว่ารอด
อ๋อเอ้ยถอยออกไม่ดิอย่าให้มันฆ่าอ้าวแล้วไปให้มันฆ่าทำไมอะ
เอา เออ
เมื่อกี้ได้แล้วก็เดินหนีออกมาเลย
คือคน
อ้าว
อ๋ออ๋อ
ได้ไหมได้ไหมเดี๋ยวอันติให้ไหม
โอเคปล่อย
โอเครอดแล้ว
อุ้ยคุณแซมมอนเขาเอาว่ะ โอ้โหคาริต้าได้5เหรอ
ไม่เอาในป้อมแล้วนะผมพอกันในป้อมแล้ว
<laughs>
โอ้ยหลังเข้าหลังเข้า
เวนมึงตายค่ะ
เฮ้ย
บังไข่เทนเทนเมียวโอ จบ
วางกับดักหน่อยครับ
ให้ช่วยไหมให้ช่วยไหมให้ช่วยไหมอุ้ยไปอยู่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 
โอ้โหยังมาโดนอีก ควรจะมา
คุณนิวมา
สไลด์ไปแล้ว แต่เซตโตนะ สไลด์ไปแล้วเนี่ยสไลด์ไปแล้ว
คุณนิวออกไป นี่
สวยเออ
เห็นไหมคะคือเล่นตัวแปลกๆคือชนะ
โอเค
<laughs>
เวนไม่ใช่
คาริต้าคาริต้า
คือเวนก็โซโล่ได้ค่ะ นะ
เขามั่นหน้าจัด
คือเวนมันมั่นหน้ากว่าเรามั่นกว่าแล้วเขามั่นกว่าอีก นี่10 บาท10 บาทนะคะ
เราไปมังกรครับ
10 บาทนะคะ10 บาทนะคะ10 บาทนะคะ มานำหมดแล้ววะ
ตีรีบกลับเร็ว
มี teleport
มังกรมังกร เอ้าไอ้เหี้ยตีผิด
คือมั่นแล้วมั่นอีกเขามั่นกว่าเราก็มั่นไปอีก
มันต่อไป
เราเน้นมั่นเราไม่เน้นสู้ พี่ซอมอนมีวอร์ดไหมตรงเนี้ย
มาเก็บมาเก็บมาเก็บมา
มาแล้วมาแล้วมาช่วยแล้ว เอาเลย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  อะไรเวนทำอะไรน้องเอ้ยเอาแล้วพี่ระวังมีคนอยู่ตรงนี้เต็มเลย
อ๋อ
มันยังอุ้มเดี๋ยวมันอุ้มเดี๋ยวมันอุ้ม
โอเค ได้เวนได้เวน ถอยก่อนก็ได้นะถอยก่อนก็ได้นะ โอ้ตัวโซนทีมกูเยอะมาก
โอ้ย นี่
ผมจะไปเอาเลส
อันตีมีแล้วพร้อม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 กรีดพร้อมบัตรกรีด เอ้ยคือจะฆ่าก็ไม่บอกคือจะได้ไม่ต้องกดติไหม ไม่ให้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 
<laughs> ไม่ให้
คือจะฆ่าก็ไม่บอกให้ไม่ต้องเสียอันติฟรี
อุ้ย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 
แป๊บนึงนะ
บูอะบูว่างนะ
เฮ้ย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 เอาได้ไหม
เลสว่างด้วย
โอ้ย
เป็นไร
เจ็บนี่
คืออ้อยด้วยนะอ้อย ช่วยด้วย
เออ
ดึงไปแล้วฉันรู้ว่าแกดึงไปแล้ว10 บาทนะนี่
10 วิเมจิ เดี๋ยวเอาบูให้เดี๋ยวเอาบูให้แป๊บนึงเดี๋ยวเอาบูให้
อีก18 วิเมติ
อย่านะเวนอย่านะเวน คือไม่ได้มาเล่นๆนะแม้จะเลือกตัวแปลกๆมาก็เถอะ
เวนไหมมันหน้าป้อมเหรอ
นี่
อุ้ยอยู่ไกลเกิน
เอาเลย เอา สวยมาก
คือปิดไฟแล้วติไม่ถึงกูลืม
คือ
อันนี้เราบูไป
เอาโบอยู่เอาไปอยู่ไปอยู่
เฮ้ยข้างล่างข้างล่างสองตัวระวัง
โอ้โหแครี่เรา
โอ้ฮิกไนท์เลยไอ้เหี้ย สวยครับ
นี่เรียบร้อย นี่เรียบร้อยนี่หิวหิวแล้ววิ่งมา คือมัวแต่วางแท็บทำไม เอาปะเอาได้เอาได้ได้พี่เอาได้ โอ้ยมัน มีคนอ้อมมีคนอ้อมมีคนอ้อม
เอออ่ะตีกันเองอ่ะตีกันเองแล้วอ่ะ
เออตีกูเลย
เอออ่ะ
โอ้ยผมครับ
เออเอา
โอ้เก็บ
เก็บเออสวยมากพี่
หลังหลัง
โอ้ยข้างหลัง
ไม่เป็นไร เวนเหรอ
โอ้หลังเข้าเว้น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 
เฮีย
โอ้ย
เรียบร้อย
กูไม่รอดแน่
เละ เวนฟรีเวนฟรี
อุ้ย
เอาเวนก่อนเนี่ย
เว้นไม่น่าไหวอ่ะเว้นมาฟรี
อย่านะมึงตายค่ะเกรฟไม่รอดแน่
คาทัด รอดได้ไงวะ
นี่
เออ double kill จังหวะโคตรดีอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
เขาแบบเขารอจังหวะนี้พอดีอ่ะ
เอาอีซับเนี่ย
เอาอีซับ เอาได้นะเอาเกฟก็ได้นะ
ไม่เอาจะเอาซับ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เอาไหนอะ
จะบอกว่าซัด
เดี๋ยวในบอซับปะ
เออ
ในบอซับปะ คือพี่จะเอาอะไรกันแน่งง
เออ เฮ้ยถอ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 ย
เอาแล้วไปไหนกันน่ะ แล้วไปไหน
คือ
ยังไปไม่ถึงเลย ทำไมเรารีบอ่ะ
ไม่เป็นไร ไม่ได้รีบจ้ะ มันยกเข้าไป
ถอยก่อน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  ไม่มีอันติไม่มีอันติ
เกฟแม่งแฟดอะสโมกแล้วแฟด
เฮ้ยเก็บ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 ไอ้
เฮ้ยพอนะพอนะอย่าไปตามมันอย่าไปตามมัน เรียบร้อย โดนบุกเข้ากลาง
เวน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  อ้า
ตายหนึ่ง ช่วยสุดแล้ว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 
ไปแล้ว
นี่อุ้ย
ตายเจ็บแล้ว
โอ้นี่ damage ทำแบบเยอะอุ้ยเออโลเด้งขึ้นมา
อยากฆ่าไอ้เหี้ยนี่
อืมจริง
ดอกทอง
แป๊บนึง
10 วิ
ยื้อให้ได้ไหมล่ะยื้อให้ได้ไหมล่ะ10 วิ15 วิผมเกิด อย่าให้มันกลับอ่ะ ได้ สวย สวย
วิกับโดนเยี่ยเวน
สวย
อุ้ยเฮ้ยเอ้ย ติด หมอกไอ้นี่พอดีโอ้
โหไม่กี่กับตัดคุยแล้วกู
บังไข่เซมบงซากุระเฮ้ยไม่ตาย
อุ้ยนิดเดียวเองอาร์ตี้
คือมัน
ทำไมติมันสักซูมันสักครึ่งแมปวะเหี้ยแต่ซูมันครึ่งแมปเลย
เฮ้ยพี่คิดถึงตอนเราโดนด้วยสิพี่
ก็ไม่เป็นไร ยอมรับ ชะตากรรม มันสนุกดีมันปั่นอ่ะ คือฟาร์มหน่อยตอนนี้คือแบบของไม่มีเลย
อืมขอความหน่อย
มัว แต่สู้อ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย10 บาทขอนะจ๊ะ โอ้โหมันกันดีจังเลยอะ
เฮ้ย
เฮ้ยอาร์ตี้นี่
อ๋อที่
ตายแล้วมั้ง โอ้ยมันดักอ่ะ
ก็ขาตายเดินใกล้ๆก็ได้
โอ้ โอ้ เดี๋ยวนะโอ้อันนี้ได้เลย
สู้เวนได้ไหมเนี่ย
มันตีไปแล้วอะ
ยากอะ
สู้ยากอยู่นะพี่ นี่เขาบอก เอามันดึง
เอ้า เออ
เออ
หูแรง
เดี๋ยวกันล่างให้ เดี๋ยวกันล่างให้
เอาดิ เออตายซะไอ้เหี้ย
โอ้กูเบามาก
โอ้โห
เฮ้ยเกลียดป๊อปว่ะ
อะไรนะ
เกลียดป๊อปเมตา
จริงเก็บตอบป๊อปจริงแม่งเอ้ย
แม่งเอ้ย พี่สโตมไป พี่รอแป๊บนึงผมจะอันติค่าซับ เอาไปเลยเนี่ย ปล่อยให้มันตายไป แต่ช่วยไหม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 ช่วยหน่อยไหม
ไปไป
มันยื้อดีมากมันยื้อดีมาก
ไปไป อุ้ยนิดเดียวไม่เห็นเลย เออโอ้ยนี่ โอ้เวนฟิกเวนมา
โอ้ มันหายตัว
ถีบไปแล้วมันหายตัว
โอ้มันหายตัว
ตัวเดียวเลย
ไปเคลียร์เซโตะ ไม่เอาไม่เอาไม่เสียอีกที่สองอัน
ไปเลยไปเลย มานามันหมดแล้วคอนเดมไม่ได้
โอ้โห1,000
คุณเร็วหลบมาหลบไปก่อน
เตอร์
โอ้โหไม่เอาละเยอะ ไม่จังหวะ
ไม่ตายอีกเหรอ
ไม่ตาย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มี damage
โอ้โหกูว่าไม่ตายแน่เลย เออตายอยู่
นี่เวไม่ตายวะน่ารำคาญใช่ไหม
เอาเซโตะมาอีกแล้ว
มันดูดเลือดอะ ไม่ได้ไม่ได้ พี่แซมมอนตีข้างหลังได้ปะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ โอ้โหหลุดเร็วมาก
มันแรงอยู่นะ
โอ้ย
โอ้โห
โดนอุ้ม เออโดน เฮ้ยระวังระวัง
เป็นอะไร
ตีแล้วตีครับ
อันนี้เปอร์เซ็นต์อันนี้ก็เปอร์เซ็นต์
โอ้โหเวนมา
เซตโตแรงกว่าเมื่อกี้เซตโตสวยกว่า ไปยืนแบบ เส้นตรงมันพอดีอะ
ไม่น่าไหว
ไม่ไหว มันมีอีดมป๊อปไง ปลดโล่ให้
เอา
เฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อย Autty
โอ้โห
สวยมาก
พี่กลับบ้านแล้วนะ
กลับก่อนกลับก่อน กลางดันด้วย กลับละ จะเอาเป็นจอกเกราะ อันนี้เผา พี่ระวังนะ เลือด16เลยอะป่ามัน
โอ้โห ไวจังวะ
อีเวลน้อยสุดแล้วมั้งตอนเนี้ย เข้าซับแล้วตอนเนี้ย
มังกร ตัวสุดท้าย เฮ้ย นี่ คุณนิวอันติ คุณนิวอันติเพื่อซูม
เออ
เสียสละเพื่อชีพ เพื่อชาติ
ตอนจ้า
แล้วทำไมวิ่งไวจัง
เอาก่อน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 
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ย
แรงตายเลย
ปล่อยจ้า
เบามากเลย โดนเกรฟ คุณนิวไม่ออกจากเกาะเหรอ
โอ้ย
ยิงกันเอง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณนิวเจ็บ
ช่วยหน่อย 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 อีเวนต์อะไรนี่
ผมยิงแรงแค่แซลมอน
สโล
เฮ้ยเฮ้ยเพจเวนมามามา
เอาเลย เอาเลย เอาเลยคุณนิว มันไส้เต็มบาลาแล้ว
กันบนหน่อยครับอ่ะไปกันแล้ว
เอาบนไหม เอาบนไหม เอาบนไหม
อ๋อนี่ก็ได้
ตายซะ คือคุณนิว
อ้าว
เฮ้ย ได้ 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 ต่อได้ สวยมาก ไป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 
จะโตะอยู่ข้างหลังนะ จะโตะอยู่ข้างหลังนะ
ไม่เป็นไร ข้างหลัง ข้างหลัง ช่วยด้วย ช่วยหน่อย ช่วยด้วย สร้างระยะ ระยะ พี่ระวัง
โอ้โหเหี้ยหายไปเลย skill 2ไม่ทัน
แถบ แถบ แถบมีแถบไหมมีแถบแถบตรงตัวมันสิ
วางกับดักวางกับดัก โอเค ตายแล้ว
เอาคน เอานี้ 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 จบเลยได้ไหม จบเลยได้ไหมล่ะ จบเลย จบเลยได้ไหม
ต้องได้แหละ
จบเลยได้ไหม จบเลยได้ไหม
ยัง20วิ
มา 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 กูแทงให้เลยอ่ะ กูแทงกันเลยอ่ะ กูแทงกันเลยอ่ะ เร็ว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 ที่บ้าน อย่าไปสนใจ
เออ
เย้
เย้
โอ้ย นึกว่าจะแพ้ซะแล้ว
กลางเขาแบก
เพราะว่า